มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุเทพ กปปส.เข้าฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีก่อการร้าย ชัตดาวน์กรุงเทพขับไล่รัฐบาลของยิ่งลักษณ์ พบมวลชนเดินทางมาให้กำลังใจ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 27 มิถุนายน 2567 ที่ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก นายสุเทพ เทือกสุบรรณ อดีตเลขาธิการกปปส.พร้อมด้วยพวกแกนนำและแนวร่วมกปปส.รวม 37 คน ได้เดินทางมาที่ศาลเพื่อฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีกบฏกปปส.ชุดใหญ่ สำนวนหลักหมายเลขดำอ 247/2561 ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 4 กอ ก เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพ เทือกสุบรรณ อดีตเลขาธิการกปปส.กับพวกแกนนำและแนวร่วมกปปส.รวม 37 คน เป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏก่อการร้ายยุยงให้หยุดงานและกระทำให้ปรากฏด้วยวาจาหรือวิธีการอื่นๆใดทำให้เกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในราชอาณาจักร อั้งยี่ ซ่องโจร มั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองบุกรุกในเวลากลางคืน และร่วมกันขัดขวางการเลือกตั้งที่ห้องพิจารณาคดี 704 โดยนายสุเทพกับพวกจำเลยทั้งหมดให้การปฏิเสธและได้รับการประกันตัวเมื่อปี 2564 ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกแกนนำ 27 คน อาทิเช่นนายสุเทพให้จำคุก 5 ปี นายชุมพล จุลใส จำคุก 9 ปี 24 เดือน นายพุทธิพงษ์บุญกันจำคุก 7 ปี ส่วนจำเลยคนอื่นก็รับโทษลดหลั่นกันไป และบางส่วนศาลพิพากษายกฟ้องอีก 12 คน รวม 39 คน แต่มีจำเลยเสียชีวิตแล้ว 2 คน ด้านนายสุเทพเปิดเผยก่อนขึ้นฟังคำพิพากษาว่าไม่กังวล ไม่ว่าคำพิพากษาจะออกมาเป็นอย่างไรก็พร้อมน้อมรับ ในการที่มีคำพิพากษาชั้นต้นที่ตนเองถูกสั่งจำคุกนั้นก็ได้เข้าไปนอนที่เรือนจำ2 คืน ก่อนจะได้รับการประกันตัวออกมา และหากคราวนี้ถูกสั่งจำคุกอีกก็คง2 คืนเหมือนเดิม โดยตัวเองได้เตรียมเสื้อผ้าชุดกางเกงขาสั้นมาไว้พร้อมแล้ว พร้อมขอบคุณมวลชนที่ยังคงให้กำลังใจจนถึงทุกวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ